ในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมนะคะ อ่า อย่างเช่นนะคะ เขากำหนดเศษส่วนมานะคะ ก็คือเศษเก้าส่วนสี่ วิธีการเปลี่ยนทศนิยมก็จะดังนี้นะคะ อ่า เราก็เอาเก้าตั้งหารไว้นะคะ หารด้วยสี่นะคะ เราก็ตั้ง ตั้งหารนะคะ เอาเก้าหารด้วยสี่ อ่า สี่คูณสองก็ได้แปดนะคะ ทีนี้นะคะก็เอาเก้าลบออกแปด ก็จะเหลือหนึ่งนะคะ ดึงศูนย์ลงมา สี่คูณอะไรได้สิบ สี่ สองนะคะ แต่อย่าลืมเติมจุดทศนิยมก่อนนะคะ สี่ สอง เป็นเท่าไหร่ เป็นแปดนะคะ ลบ สิบ ลบออกแปด ก็จะเหลือสอง จากนั้นนะคะ เราก็จะดึงศูนย์ลงมา กลายเป็นยี่สิบ สี่ คูณอะไรได้ยี่สิบ สี่ ห้า นะคะ เป็นยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ อ่ะ เศษเก้าส่วนสี่ก็จะเท่ากับ สองจุดสองห้า หรือ สองจุดสองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็จะเป็นทศนิยมที่ซ้ำศูนย์นะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะแตกต่างจากข้อที่ผ่านมา ก็คือจะมีการติดลบเข้ามาด้วยนะคะ อ่า ลบเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด เราจะหาให้เป็นทศนิยมได้ยังไง อ่า อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอาเจ็ดตั้ง หารด้วยสิบเอ็ด อ่า เจ็ด อ่า สิบเอ็ด หารเจ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้เราก็จะเติมศูนย์ จากนั้นก็จะเติมจุดทศนิยม แล้วก็เติมศูนย์เข้ากับหลังเจ็ดนะคะ ดึงเจ็ดสิบลงมาค่ะ เอาสิบเอ็ดมาหารเจ็ดสิบ ก็จะได้หก สิบเอ็ดคูณหกเป็นหกสิบหก จากนั้นนะคะเราจะเอาเจ็ดสิบมาลบหกสิบหก ก็จะเหลือสี่ แล้วก็ดึงศูนย์ลงมานะคะ ก็จะกลายเป็นสี่สิบ พอได้สี่สิบแล้วนะคะ เราก็จะ เอาสี่สิบ มาหารด้วยสิบเอ็ด สี่สิบหารสิบเอ็ดได้สามนะคะ ก็คือเป็นสามสิบสาม จากนั้นนะคะเราจะเอาสี่สิบลบสามสิบสาม คำตอบที่ได้ก็จะเหลือเป็นเจ็ดนะคะ เติมศูนย์ข้างบนค่ะ ดึงศูนย์ลงมา เอาสิบเอ็ดหารด้วยเจ็ดสิบ สิบเอ็ดหารเจ็ดสิบก็จะได้เป็นหก สิบเอ็ด หก เป็นหกสิบหกนะคะ จากนั้นนะคะ เอาเจ็ดสิบลบหกสิบหก ก็จะเหลือสี่ เติมศูนย์ลงไปอีกค่ะ แล้วก็ดึงศูนย์ลงมา เอาสี่สิบหารด้วยสิบเอ็ด กลายเป็นสาม นักเรียนเริ่มจะเห็นแล้วนะคะ สิบเอ็ด สาม เป็นสามสิบสาม เอาสี่สิบลบสามสิบสามเหลือเจ็ด อ้าว เริ่มแล้ว เริ่มจะเห็นแล้ว เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่า คำตอบที่ได้เป็นทศนิยมซ้ำ ที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์ ก็คือ เป็นคำตอบที่ซ้ำ หกสิบสามนะคะ ดังนั้นนะคะ ลบเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดก็จะเท่ากับ ลบ ศูนย์จุด หกสามหกสาม อ่าอย่าลืมนะคะ อ่าในเมื่อโจทย์ของเรานะคะกำหนดให้เป็นลบนะคะ เวลาตอบนะคะ เราก็ต้องตอบลบด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะจึงตอบว่า ลบ ศูนย์จุดหกสามหกสาม ซ้ำนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ